สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับสินค้า ตัวบลูทูธกับ AUX นะครับที่ใช้กับวิทยุเดิมติดรถที่มีช่อง AUX นะครับมีติดกับรถมา เพื่อที่ให้เราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สตรีมมิ่งเพลงแบบ a ทู ดี พี เนี่ยไปออกที่วิทยุรถได้เลย นะครับ จุดเด่นของอุปกรณ์ตัวนี้คือนะครับ plug and play นะครับสามารถใช้กับวิทยุติดรถมาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวชิปเซตที่อยู่ข้างในนะเป็นชิปเซตของ Monster นะครับ จะให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าชิปเซตบลูทูธทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันดูนะครับ ในอุปกรณ์มาตรฐานก็จะมีตัวเซตบลูทูธนะครับ มีเทปกาว สองหน้าเป็น สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็เป็นแบบ เทปเวลโครหรือว่าน้ำเตยนะครับ ที่เอาไว้ใช้แปะตัวบลูทูธเข้าตัวตัวคอนโซลนะครับ มีแถมสายต่อ AUX ให้ยาวขึ้นด้วยนะครับเผื่อรถบางคันเนี่ยสาย AUX เนี่ยมาอยู่ตรงที่เท้าแขนตรงกลาง เราจะได้ต่อสายมันได้ยาวนะครับ ในเซ็ตก็จะมีแถมตัว ที่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับเป็น charger เพื่อที่จะเอาไฟจาก ยู เอส บี นะครับ ให้ตัวบลูทูธนี้ทำงานนะครับ ตัว charger เนี่ยเราก็เสียบเข้ากับ ตัว power supply ได้เลย เราก็เอาสาย ยู เอส บี เสียบเข้าไป ส่วนสาย AUX ก็เสียบเข้าที่รู AUX เราลองเปิดเครื่อง เครื่องก็จะทำงานนะครับ พร้อมพร้อมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ที่หน้าวิทยุก็เข้าโหมด AUX
Perry.
ลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เปิดบลูทูธ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ก็เชื่อมต่อทีแรกทีเดียวนะครับ ครั้งหน้า
Connected.
ครั้งหน้าขึ้นมาถ้าบลูทูธในมือถือเราเปิดอยู่ มันก็จะ auto connect ให้เลยนะครับ ทีนี้เราลองเล่นเพลงดูนะครับ ลองเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เราสามารถกดเปลี่ยนเพลงที่ตัวปุ่มบลูทูธได้ด้วยนะครับ นะครับจะเปลี่ยนเพลงได้ ก็ ค่อนข้างสะดวกครับ เล่นเพลงนะครับ จากมิวสิกปกติ
คืนที่
Peace is so strong. Why the pieces of love that don't belong? Nations dropping bombs, chemical gases filling lungs of little ones with ongoing sufferings as the youth die young. So ask yourself, is the loving
ทีนี้ตัวนี้เราก็สามารถเลือกวางได้หลายที่ครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ โดยที่ในตัวนี้จะมี built-in ไมโครโฟนอยู่รอบๆนี้นะครับ เราก็วางไว้ตำแหน่ง ประมาณนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะมาแอบหลบมุมอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ลองแกะเทปกาวแปะด้านหลัง แปะ ลองอ่ะแค่นี้แปะนี้ สายเราก็เอา หลบ ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยละ ใช้ร่วมกับ ที่วางโทรศัพท์มือถือแบบเสียบช่องซีดีก็จะเพิ่มความสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันเข้าใจผิดคิดไปเอง ได้แต่คิดว่าคนกันเอง
กดเปลี่ยนเพลงตรงนี้ก็ได้ครับ
คำพูดเธอ
ครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเล่นเพลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอ่อลองทดสอบการ รับสายเรียกเข้านะครับ นะเวลามีเสียงโทรศัพท์เรียกเข้ามาเนี่ยก็จะมีเสียงบอกเบอร์เรียกเข้าเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เราสามารถกดรับสายที่นี่ได้ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เสียงฝั่งนู้นชัดเจนดีไหม
ชัดเจนดีค่ะ
ครับครับผมเดี๋ยวลองเร่ง volume ฝั่งนี้นิดนึง เดี๋ยวจะลองนับหนึ่งถึงสิบดังๆนะครับฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้ยินไหม
ได้ยินค่ะชัดเจนดีค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
เราก็พอ
อยาก
พอสเพลงได้นะครับฮะ กดอีกทีก็เล่นต่อ
บอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
เปลี่ยนเพลง